รูปกันตลอดหมูดงหมูเด้งเออ
ตอนนี้กลับมาหวานกันมากขึ้น
โอ้ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ น่าจะค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าก็มีโอกาสได้เจอกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เหมือนแบบเวลาไม่ค่อยเจอ เวลามันว่างไม่ค่อยตรงกัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้เรียกว่าความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นใช่ไหมคะหลังก่อนหน้านี้เหมือนห่างๆกัน
ก็ เอ่อ เรื่อย ๆ มากกว่าครับพี่ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดผมว่าง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบมีการไปเจอน้องบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็ไม่ได้เจอ อะไรอย่างเงี้ย ก็มัน มันอยู่แต่ละช่วงเวลามากกว่า แต่ว่าก็มีบ้างช่วงก่อนหน้านี้ก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างนิด ๆหน่อย
ตอนนี้ปรับจูนกันเข้ากันหรือยัง
ๆ ดีขึ้นครับ ดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นว่า แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ใครเข้าหาใครมากกว่ากัน
เราง้อเขาหรือเขาง้อเราคะ
เอ่อ ส่วนใหญ่ผมว่าเรื่องอย่างงี้มันก็ค่อย ๆ ปรับ คืออย่างผมเป็นผู้ชายบ้าทำงาน อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องลดลงนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เหมือนต่างคนต่างค่อย ๆ ปรับหากันมากกว่าครับผม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นครับ แต่จริง ๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ก็ดูเหมือนเราหวานขึ้นมากเลยนะคะเพื่อนคะ
คือ มันหวานไหม ผมว่าเราอยู่แบบปกติอะไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่ได้มีการแบบ หลายคนบอก เออ ไม่ลงรูป ไม่นู่นนี่นั่น ไม่อะไรยังไงแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราแฮปปีที่จะทำเราก็จะทำ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วการลงรูปกระชับความสัมพันธ์เรามากขึ้นไหมพี่
ผมว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญของ ของผมกับน้อง อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าการลงเราอยากลง เพราะว่ามัน มันมีโมเมนต์ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่เราอยากลง ไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบทะเลาะกันแล้วลงรูปเพื่อให้คืนดีกัน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คงไม่ใช่แบบนั้น
เออแต่น้องเองก็เห็นเราลงรูปก็เหมือนเราให้ความสำคัญเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy อย่างเงี้ย
อืม เหรอ
มีเขาเขามีบอกไหมคะ
ก็ แต่หลัง ๆ มานี่เดือน น่าจะร่วม สอง เดือนแล้วนะที่ไม่ได้แบบลงรูปคู่กันเลย อะไรเงี้ย ก็มีแบบแฟนคลับ direct ข้อความมาบ้าง อะไรเงี้ย แบบ เออ ทำไมไม่ลงนู่นนี่นั่นเป็นอะไร หรือว่าอะไรยังไง ก็ทุกวันนี้ก็ยังแบบเหมือนก็ยังคุยกับน้องเหมือนเดิม ค่อย ๆ ปรับกันไป อะไรเงี้ยครับ
จะหาเวลาแบบไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยกันไหมคะ
มีนัดกันแบบ
ช่วงนี้อาจจะยากหน่อยครับ เพราะว่าน้องก็ละคร สอง เรื่อง อะไรเงี้ย ผมก็ติดถ่ายละครเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะ ก็คิดว่า คือถ้าเป็นไปได้ก็คงเป็นในเรื่องของการแบบไปกินข้าว หรือว่ามีชอปปิงบ้าง อะไรเงี้ย ตามที่ทุกคนเห็นทั่วไป อะไรเงี้ยครับผม
สิ้นปีอะคะ plan ยาวไหมคะ
ช่วงนี้น้องไม่ค่อยได้ไปครับ บ้าปั่นจักรยาน อืม ก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนผมก็ถ้าว่างจากตรงนี้ก็จะเข้าสตูดิโอไปทำงาน อะไรเงี้ย ส่วนตัวน้องเองเขาก็จะแบบไปออกกำลังกายแบบเดี๋ยวไปต่อยมวย เดี๋ยวไปปั่นจักรยาน ไปอะไรของเขาอะครับ
หลายคน
ก็คุยกันเรื่อย ๆ เหมือนเดิมครับผม
ยังเรียกเรียกแฟนหรือยังคะ
เอ่อ เรียก คง คง
ไม่ต้อง
ไม่ เอ่อ ผมว่ามันไม่ไม่
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้แบบจำเป็นว่าจะต้องแบบบอกใครว่าแฟนหรือไม่แฟน หรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้มันก็แฮปปีที่จะคุยกัน
อย่างหลายคน
อยู่ด้วยกันมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ
อย่างผู้หญิงเขาจะชอบให้มีคำจำกัดความเพื่อที่เออจะได้ชัดเจน
สถานะ
ก็ชัดเจนแบบที่ทุกคนรู้กัน ก็คือผมก็แทนตัวเองว่าหมี
อืม
น้องก็เป็นหมู เออ ใช่ ก็คือแบบอันนี้แฟนคลับก็ เขาก็รู้กัน แล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างรู้ ก็ไม่ได้นั่น
คู่หมีหมู หมีหมูไปเลย
อืม อะไรอย่างงี้ครับ
เรียกว่ากักสถานะไหมครับพี่
มันคงไม่กั๊กแล้วแหละเนาะ เพราะว่าไปไหนก็ ไปไหนมาไหนก็เหมือนแบบหลาย ๆ คนก็เจอ ก็มีขอถ่ายรูป หรือว่าอะไรยังไง แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ จริง ๆ ทุกวันนี้ปัจจุบันมันก็แบบ จะไปนิยามคำสักคำหนึ่งไปให้ความสำคัญมันเสียขนาดนั้นมันก็คงไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อย ๆ ดูไปดีกว่าว่าอะไรออกมายังไง อะไรเงี้ย
สิ้นปีปีใหม่ plan ไปเที่ยวไหมคะ ถ้าช่วงนี้ยังไม่ว่าง
ผมติดงาน ใช่ ผมทำงานตลอดเลยสิ้นปี อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ แต่ตัวน้องเองผมไม่รู้นะว่าเขาจะแบบมีบินไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง
กลัวเขาน้อยใจไหมคะไม่มีเวลาให้
อาจจะมีบ้าง คิดว่าอาจจะมีบ้าง แต่ว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องงาน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ก้าวก่ายกันอยู่แล้วครับผม
เราได้เกริ่นๆบอกไว้ก่อนหรือยังคะ
แต่น้องรู้อยู่แล้วครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะ รับงานตลอด แบบไม่มีว่าช่วงนี้ไม่รับ ช่วงนี้ไม่รับ คือ ถ้าไม่รับจริง ๆ ก็จะเป็นช่วงแบบใกล้วันเกิด หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ที่ถ้าตอบดูห่างเหินกลัวคิดมากไหมคะหลายคนคิดมากในคำตอบ
หมายถึงว่าห่างเหินเหรอ?
คำตอบดูห่างเหินเหมือนกับว่าเออแบบไม่ไม่ได้หวั่นน้องใส่ใจเออ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าหรอก คือว่าเวลาออกมาตอบ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องค่อนข้างที่จะระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าบางทีเราฟันธงบอกไปเลยพูดว่าเป็นแฟนกัน อา ถึงเวลาปุ๊บ เกิดวันหนึ่งบอกว่าทะเลาะกันนู่นนี่นั่น ไม่ได้คุยกันอะไรยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายก็เดี๋ยวก็จะออกมาว่า เรานู่นนี่นั่นอีก หรือว่าน้องอะไรยังไงแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผม จริง ๆ ผมก็ว่าให้เป็นความคิดของคนดูและคนฟังดีกว่าว่าเขาแบบจะให้เราเป็นแบบไหนอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว คือทุกวันเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ย เราก็เป็นเหมือนแบบเป็นบุคคลสาธารณะค่อนข้าง เขาเรียกว่า คือ อะ มีคนทั้งคนรู้จักและคนไม่รู้จัก
ค่ะ
ซึ่งทุกวันเนี้ยคนก็รู้เรื่องเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วในเรื่องของเรา สอง คน อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่า เอ่อ เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปบอกว่าอะไรยังไงให้มันเยอะขึ้นไปอีก แค่เรารู้กัน สอง คนว่า เฮ้ย มันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะอะไรยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็พอ
อย่างนี้ดูเหมือนว่าเราไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ไหมคะ ถ้าแบบ
ไม่นะ ผมว่าไม่หรอก แต่ว่าแค่ เอ่อ เราเลือกที่จะตอบมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม มัน มัน เรื่องมั่นใจหรือไม่มั่นใจผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกัน เพราะว่าถ้ามันไม่มั่นใจป่านนี้มันก็คงไม่ได้คุยกันอยู่แล้ว อะไร
แล้วตอนนี้ก็ happy ดีเนาะ
ใช่ เรื่อย ๆ